มาแล้ว ให้โกผัดวุ้นเส้นอีกแล้ว วุ้นเส้น แล้วก็ดอกชมจันทร์ กุ้งเหมือนเดิม จานใหญ่โตเหมือนเดิม กินเยอะเหมือนเดิม3 ห่อวุ้นเส้น3 ห่อเล็ก คือ ใหญ่มาก ดอกชมจันทร์ครั้งที่แล้วกินชอบมีคนบอกว่ามันเป็นยาระบายอ่อนๆก็ยิ่งดีเลยแต่ไม่ค่อยถ่ายหรอก สายโหด ธาตุแข็ง ทำเผ็ด มาก แต่ชอบมาก อร่อยมากมาย วันนี้กุ้งตัวเล็ก แต่หลายตัวแต่ไม่ค่อยชอบกินเส้น วันนี้จะไป สระบุรีมา เอารถไปเช็คน้ำมันเครื่อง อร่อยวะเขาเรียกว่าไง ตัวเลขที่หน้ารถอ่ะนั่นแหละ พรุ่งนี้ว่าจะมาไหลอ่ะ แม่จะทำขนมจีน แกงหมูหวาน ฟังเพลงอะไรดี ฟังเพลง BK ดีกว่า ไม่ได้ฟังตั้งนาน ไข่ คือใส่ไข่แต่ไม่ชอบกินไข่ ไม่ชอบกินไข่แบบใหญ่ขนาดเนี้ย
เพราะเราสองคน
แต่แค่แบบให้มันมีรสชาติ
ไม่เป็นอะไรกันรักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคยเอ่ยยังไม่อยากเฉล
ดอกชมจันทร์
ยไว้เธอค่อยเข้าใจ
วิ ตอนแรกว่าจะกินแซลมอนกับกุ้งดองที่เหลือ พรุ่งนี้วิ
เธอ จะ ไป
ไม่แล้วแม่จะทำแกงเขียวหวาน
ไหน ที่เลย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เสียหรอก
จะ เจอใครฉันก็คอย
ข้าวปกก็ยังไม่ได้กินเลย
เฉย
คุณปอย เอาข้าวปกมาให้แช่ช่องฟิตอยู่ แต่เห็นว่าถ้าเกิดแช่ช่องฟิตอยู่ได้นานหน่อย
แล้วหัวใจ แค่ซบร้องไห้ บางครั้งเราต้องห่างไกลกลัวว่าเธออาจสงสัยและถามมา
อร่อยมาก กินไม่เบื่อเลยว่ะ
อยากรู้ดีกว่า
งง วันอาทิตย์ก็จะไปซื้อกุ้งเอาไว้
คิดถึงแต่ต้อง
เฮียโกก็ทำแบบไม่มันน่ะแล้วมันเส้นมัน
เพราะเราสองคน
ไม่ติดว่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันรักเธออยู่ทุกวัน
อร่อยมาก ขนมกล้วย
แค่ไม่เคยเอ่ย
เดี๋ยวต้องกินขนมกล้วยอยู่บอกอายุ
ยังไม่อยากเฉลยไว้เธอค่อยเข้าใจ แค่ในบางทีเมฆบนฟ้า
เจ๊เบียร์ขายเสื้อผ้าวันอาทิตย์นะทุกคน
แต่ไม่อาจปล่อยฝน
วันอาทิตย์เตรียมตัวนะเจ๊
ลงมาให้เป็นสาย
ดู
รักแค่ในใจเก็บเอาไว้
แกดูดิ คือ
ไม่ได้ใจ
3 ห่อ วุ้นเส้นต้นสน 3 ห่อ
เคียงข้างกายถึงแม้มีใคร
บางทีอาจจะดูแบบว่า
ข้างๆ
เหมือนดูแบบเหมือนจานเล็กหรืออะไรเงี้ยไม่เล็กนะคือใหญ่มาก แล้วแม่กับป๊าก็จะวิจารณ์ฉันว่าฉันเป็นยักษ์เป็นมารฉันกิน ได้ยังไงทำไมกินเยอะจังไม่ชินอ่ะคือกินอย่างนี้ทุกวันก็ไม่ชินกัน
คิดถึงแต่
ยังไม่ชินกันอ่ะ
ต้องทน เพราะเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกันรักเธอ
กินน้อยแล้วไม่อิ่ม
ทุกวัน แค่ไม่เคยเอ่ย ยังไม่อยากเฉลยไว้เธอค่อยเข้าใจ
พริก
ต้องคิดถึงเธอเหลือเกิน
อร่อยมาก มากมาย
เก็บเธอในใจ
พริก
ไม่บอก
แต่มันก็เป็นพริกแบบไม่ใช่พริกสวนถ้าพริกสวนคงตาย
เท่านั้น แต่เป็นเพียงแค่ฝันฉันคง ต้องเข้าใจ
ดีงามมาก เอ้า
มันก็อาจจะเป็นเพราะสายตา ที่มันกล่าวแสดงความรู้สึก
ตอนนี้ไม่ค่อย
ที่ฉันเก็บเอาไว้เพื่อไปสู่มือ ของเธอ ต้องการมันไม่ไหววัน
ก็ปลูกใช่ต้องฟิตเอาไว้
ไว้
เดี๋ยวไว้วันไหนมาปิ้ง
ได้ ไม่เธอ รู้ ว่าฉันเป็นอะไร เธอบอกเธอทำสัญญามาก่อน
เดี๋ยววันไหนกินแล้วต้องเอาไป ปิ้ง
จะเก็บมันเอาไว้ เพียงเราสองที่รู้กัน ได้ไหม สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความ ลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้
วันนี้กินเยอะมากนะ
มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน
นู่นนี่นั่น เพิ่งกินพับสติ๊กไป อันหนึ่ง
ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ You know it's hard for me to make your heart silent. The echo of my secret could be never end. And I don't want my heart to be so broken from all the words inside that left unspoken. ความลับที่เก็บเอาไว้จนถึงจากบอกเธอไปสิจะได้ละลายตาหลับเก็บเงียบกับมันคงจะน่าเสียดายหากเธอจากไปไม่มีวันย้อนกลับมาถึงวันนี้ฉันก็ควรบอกเธอไปเผื่อวันพรุ่งนี้ถ้าเธอเกิดเปลี่ยนใจไปลองส่งไปถ้าเธอไม่คิดอะไรดีกว่าผิดหวังเพราะไม่บอกในใจจะบอกเธอเธอสัญญามาก่อน
ดอกส้มจันทร์
จะเก็บมันไว้ ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน
มันดีก็คล้ายๆผักบุ้งว่ะ
ได้ไหม
แต่คือเป็นคนไม่ชอบกินผักบุ้ง
ที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่
<laughs> แต่พออย่างเงี้ยชอบ งงไหม มันคล้ายๆนิดๆ
คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้
เขาบอกมันเป็นยาระบายอ่ะแล้วก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบอ่ะ
มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจ
แต่ก็ไม่หายนะ
พยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน
หรือต้องกินเยอะๆว่ะ
ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจหนึ่งที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า
อร่อยดิ
I'm secretly in love with you เพลงหนึ่งที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่
แกใส่พริกเยอะมาก แล้วตอนผัด คือแบบ กลิ่นแบบ
คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้
ฮับเชยแบบ จมูกพังอ่ะ สุดอ่ะ ทุกครั้งด้วย
มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน
เบอร์ใหญ่
ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ ที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า I'm secretly in love with you และคนที่เก็บความรักในใจไม่ไหว
อุ๊ยเดี๋ยว ฉันต้องไปดูไอ้นี่ว่ะ โหนกระแส
คือคนที่อยู่ตรงหน้าเธอ
บ้าบอ
Yeah,
อร่อยมาก
I'm a wonderful. Are you ready? One, two, one, two, three, Na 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 na
ไม่กุ้งเยอะจัง
หลายครั้งที่เธอทั้งเจ้าชู้ทั้งที่เดินอยู่กับฉันแต่หันมองคนอื่นส่งยิ้มให้คนอื่นอย่างนั้น
เราจะชอบกินอะไรเราจะกินซ้ำซากเว้ย
มือ
ถ้าเกิดว่าคน
จับที่มือฉันตา
ที่ตามเราจะต้องรู้อะ
เธอมองใครคนนั้น
ถ้าชอบอะไรนะคือจะกินซ้ำๆเว้ย
เดี๋ยวเธอต้องโดนสักครั้ง
แบบเนี้ย ให้ทำด้วย
อื่นน่ารักฉันก็รู้แต่อยากบอกเธอไว้ว่าคนที่เธอรักอยู่ตรงนี้
โอ้วันนี้กล้วยมาส่ง
แค่หันมาก็เจอ
กล่องแบบเละมากเว้ย
ไม่เห็นต้องไปมองที่ไหน
คือถ้าเป็นของอย่างอื่นก็คือพังหมดแล้วมั้ง
มีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีกมีฉันแล้วเธอจะไปสนใครอีกรู้ว่าเธอแค่มองก็พอจะเข้าใจ
ประมาณ 5 โลอะ
บางทีก็คิดมากไป รู้ว่าฉันจะไม่ดีเหมือนใครใครรู้ว่ารักเราที่มีนั้นจางไปถึงยังไงก็มีแต่เธอในหัวใจแต่ฉันก็ไม่ได้โกรธแค่อารมณ์น้อยมีฉันแล้วทำไม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไลฟ์กัน
เหมือนว่าเธอยังไม่พอสักทีต้องแอบมองดูคนนู้นคนนี้เธอดูมันไม่ดีแต่ก็ทำทุกทีถึงแม้ว่าฉันจะไม่ค่อยน่ารักเธอก็เป็นที่พักให้เธอได้ทั้งปีของตายที่เธอทิ้งไว้อยู่ตรงนี้จำไว้เลยคนดีว่าซ่อนกัน sorry เพราะฉันมีเธอเป็นคนรักคนเดียวที่ใจมันเลยห่วงก็หึงและก็ห่วงแต่ฉันไม่เพียงแค่เธอเท่านั้น คนอื่นน่ารักฉันก็รู้แต่อยากจะบอกกับเธอไว้ว่าคนที่เธอรักอยู่ตรงนี้แค่หันมาก็เจอไม่เห็นต้องไปมองที่ไหน
เห็นต้องมองสินะ ว้าย
โอ้โอ้ โอ้ มีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีกมีฉันแล้วเธอจะไปสนใครอีกรู้ว่าเธอแค่มองก็พอจะเข้าใจ บางทีก็คิดมากไป รู้ว่าฉันจะไม่ดีเหมือนใครใครรู้ว่ารักเราที่มีนั้นจางไปถึงยังไงก็มีแต่เธอในหัวใจแต่ฉันก็ไม่ได้โกรธแค่ น้อยใจ
12 นาทีแล้วอะ
จากใจ
นานมากไม่ได้กดยากมากเลย ผักอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่หว่า ดอกชมจันทร์ หรือมันต้องกินสดๆวะมันจะถ่าย
มีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีกมีฉันแล้วเธอจะไปสนใครอีกรู้ว่าเธอแค่มองก็พอจะเข้าใจ บางทีก็คิดมากไป ฉันจะไม่ดีเหมือนใครใครรู้ว่ารักเราที่มีนั้นจางไปถึงยังไงก็มีแต่เธอในหัวใจแต่ฉันก็ไม่ แค่อารมณ์น้อยมีฉันแล้วยังจะมองหาใครอีก You got me, you got me บางทีก็คิดมากไป กลัวว่าฉันจะไม่ดีเหมือนใครใคร You got me, you got me
จะหาเชย
ฉัน
ขนาดนี้ยังจะหาเชย
แค่อารมณ์น้อย
มีความ กลิ่นพริก คืออยากให้ได้กินตอนที่โกผัดมากคือแบบฉุนแบบ สุดติ่ง เฮ้ยแกเดี๋ยว15 นาทีต้องไปว่ะไม่อยากให้นานมากอะ จะโหลดไม่ได้นะ ชื่อ คือส้มโอมาด้วยนี่ว่ะเฮ้ยของกินเยอะว่ะ
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนมองจนเธอลับห่างไกล ปล่อยให้ฉันไปคว้าเหมือนคนที่ยังบ้าไม่มีเธอดูแล แล้วฉันจะอยู่ยังไง ต่อจากนี้เราคงต้องทำใจ
หอมลง
ทำอย่างไรแต่คงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอ ฝากฉันไว้ก็เกินพอ ได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจ
จะกินอะไรเลยเยอะแยะไปหมด
ไม่มีความหมาย
ถ้าไม่มีน้ำเอาไข่ออกไม่ชอบกินไข่
ไปจากฉันง่ายได้
เดินมีรำลา
ก็คงได้รู้แล้วว่า
เอาพริกมา
เธอไม่เคยลืม
เธอยังมีเยื่อใย
คนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาคอยทำร้ายเธอ
เอาพริกมาชอบกินพริก
ช้ำคือ
15 นาทีแล้วอะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา เดี๋ยวมันโหลดยาก เมมมันเต็ม จะรีบกินทำไมไปดีกว่าเดี๋ยวจะไปนั่งกินคนเดียว ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ